สวัสดี ครับผม อันนี้ มาทดสอบปรี
เสียเงินทองไม่
Platinum PXT เจ็ดแปดเก้า
หากเธอหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตาย
นะครับ เป็นปรีเจ็ด band ปรีเดิมก็
หัวใจล้มละลายคงคิดถึงแค่
เสียงก็ดีระดับหนึ่งนะครับก็ เรานำมา โมดิฟาย นะครับ
อยากให้เขานั้นมีแต่เรา
มาทดสอบกับ Power
สุขที่ไหนมาแล้วไม่เอา
Class D หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่นะครับ
โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า
ต่อกับตู้
ร้ายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้
หก นิ้วนะครับทั้งหมดแปดดอก เล่นสอง channel นะครับ channel ละสี่ดอก
หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลก
มีแหลมสามศูนย์สี่ หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับ อันนี้ต่อจากโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มาที่ ซี ดี นะครับ แล้วอันนี้เป็นเสียงกลางครับ อันนี้เราจะไม่ทดสอบเสียงเบสนะครับ เราจะมาทดสอบเสียงกลางนะครับ ความใสนะว่าใสขนาดไหนนะครับ ลองดูนะครับ
จะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียงท
เนี่ยครับ เล่นกับปี
องไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายด้วยคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงแค่หนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแล้วไม่เอา
อันนี้ปรับได้ทุกย่านนะครับ อ่าดูนะครับ ไล่ได้ทุกย่านความถี่
โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าร้ายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายถึงเป็น
ปรับได้ทุกย่านความถี่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่เพลงด้วยนะครับ
ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผา
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม
เกรียมตายถึงเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อ
เรามาเปลี่ยนอะไหล่ออกบางตัวนะครับ แล้วก็ใส่คาบาเพิ่มกระแสไฟเข้าไปนะครับ ไปเลี้ยงตามจุดต่างๆของอะไหล่นะครับ
เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายด้วยคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงแค่หนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแล้วไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไร